ที่นี่จะพาไปเบิงสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ สถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณธีรพัฒน์เรื่องชาติค่ะ
สวัสดีครับคุณณภาพรคุณปริชาติแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มจากเราไปดูปริมาณฝนสะสมที่วัดได้เมื่อวานนี้นะครับ จังหวัดสกลนครวัดได้ หกจุดสี่ มิลลิเมตร จังหวัดเลยวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร จังหวัดขอนแก่นวัดได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร จังหวัดอุบลราชธานีวัดได้ เก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร และจังหวัดนครราชสีมาวัดได้ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาเราก็มาดูปัจจัยที่ผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมาภาคเหนือแล้วก็ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมี มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีฝนตกต่อเนื่องและก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับจากภาพถ่ายของดาวเทียมก็เห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีเมฆปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากจะอยู่ทางตอนบนและก็ทางด้านตะวันออกของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ